เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แล้วก็เป็นวันที่ห้าที่เราเข้ามาสู่ บ้านผีสิงกันอีกแล้ว โอเคครับ จังหวะนี้เรามา เริ่มเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ใน อะไรเดียในด่านที่เก้านะครับ โอเค เราต้องขึ้นชั้นหนึ่งเนาะ ไม่ได้ด่านต้องเรียกเป็นชั้น ดูซิว่ามันจะมีอะไรแปลกไปกว่าเดิมไหม อึ๊บ อึ๊บ ส่วนใหญ่ชั้นเก้าไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อย่างที่เคยว่าว่าไป และวันนี้ก็วันที่ห้าแล้วนะ อุ๊ยทำไมเดินมาถึงนี่เลยล่ะ สงสัยผมเล่นเยอะไปหน่อยปะ วิ่ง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  อึ๊บ ดูปกติดีนะครับ ไม่มีอะไรแปลก ปะ เข้า วาร์ปมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่แปด เอาจริงชั้นที่เก้าไม่ต้องมีอะไรมากครับ เดินขวาเลย จบจบ อึ๊บ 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 โอเค ไม่มีอะไรแปลกนะ แปลกแหละ หนังสือพิมพ์เรืองแสงครับ เห็นนี่ไหม คลิกได้ด้วยอ่ะ นี่มันมีข่าวใหม่แล้วเนี่ย ไม่อยากพูดเลยว่าจะได้เห็น มีหนอนหนังสือนะครับ อะไรไม่รู้แหละที่ถูกโจมตีอ่ะ เออ มีข่าวนะ เป็นข่าว อุ๊ย เดี๋ยวนะ มีคนวาร์ปมา คลิกคลิกได้ไหม คลิกได้ครับ เหมือนข้อความเป็นแบบเดิมนะ มีคนหนีมาครับ เอาเลยคือคนที่เขาโดนโจมตีแล้วเขาหนีมากบดานที่นี่นะ โอเค เหตุการณ์นี้ไม่ปกติครับ วิ่งซ้ายเลย โอเคครับ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ในชั้นที่เจ็ด เวลาดีมากครับ ยี่สิบเจ็ด วินาที เอ้ย ไม่ใช่ เหลือ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ โอเค อืม ดูไม่มีอะไรนะ อึ๊บ อืม ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับ ไม่มีอะไรแปลก ก็แย่และประตู ประตูมีประตูทางด้านขวา ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมไปละ ไปซ้ายดิครับ โอเค เขาวาร์ปมาแล้ว อืออ่า ตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่หกแล้วครับ ผมจะเจอผู้หญิงคนนั้นจังเลย เขาพาวาร์ปอะ ไม่ต้องเดินเลยหนึ่งชั้น ดีมาก อึ๊บ ชั้นที่หกไม่มีอะไรนะครับ ยังปกติดีทุกอย่าง หืม ใครทำอะไรแตก โอเค เดินปกติเนาะ ไม่ได้เร็วไปช้าไป โอเค อืม อึ๊บ ดูไม่มีอะไรนะครับ ชั้นหก งั้นเราไปทางด้านขวาเนาะ อึ๊บ ชั้นที่เท่าไหร่ละ ชั้นที่ห้าครับ โอเค อึ๊บ โดดก่อน เออ ไม่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรแปลก โอเคครับ ชั้นที่ห้าอืม อืม ก็ดูปกติดีนะ โอเค ดูปกติดีนะ งั้นเราไปขวาเหมือนเดิมครับ มีทหารยา อ้า เรามาชั้นสี่แล้ว วิ่งเดินกันต่อ อืม เอ๊ะ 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 หน้าต่างหาย ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ อยู่ดีหน้าต่างหาย ไม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อ่ะ โอเคครับ อันนี้ง่ายครับ อันนี้ง่าย ชัดเลย โอเค เอาละ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สาม โอเคครับ ชั้นที่สามมาแล้ว อือ เดินขึ้นไปเหมือนเดิม อ่า นี่ไงหน้าต่าง เจอแล้วนะ ชั้นที่แล้วโล่งแปลกๆอืม โอเคครับ มีคนเดิน มีบุรุษสวมหน้ากากเดินปกตินะ อือ อืม โอเคครับ ดูไม่มีอะไรนะ ดูไม่มีอะไรแปลก งั้นเราไปขวา เออ ชั้นที่สองไหม วิ่ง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  โอเคครับ ชั้นที่สอง อีเอาวะ ไม่เจออะไรเลย ดีครับดี โอเคครับ ชั้นที่สอง อือ มาสักทีหมั่นไส้ ดูไม่มีอะไรนะ อืม ดูปกตินะครับ ผมไปขวาแล้วกัน ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ ดูผมโดนหลอก เออ ชั้นหนึ่งครับ แสดงว่าไม่เจอ ไม่เจอจริงๆ อ่า มาชั้นหนึ่งแล้ว ชั้นหนึ่งมีโอกาสเจอหรือเปล่า เพราะชั้นที่แล้วเราไม่เจอไง ไม่มีอะไรนะ มีไม้ตรงนี้ด้วยเหรอ คิดดิ ไม่มีอะไร เสียงอะไรอ่ะ ไม่ใช่มั้ง ปึ๊บ อืม ดูไม่ เอิ่ม เจอประตูอ่ะ ไม่น่า ไม่น่า ผมไปซ้ายแล้วกัน จะบอกว่าไม่น่ามีอะไรละ เจอจริงๆ อ่าละ เข้าซ้าย เอ้ย อย่าบอกนะว่าผมโดนหลอก เออ เดี๋ยวนะ แสดงว่าถ้าชั้นหนึ่งเจอประตู เราก็เดินขวาได้เลยสิ เอ้ย ไม่นะ เดินใหม่ครับ ตั้งแต่ชั้นเก้า โอ้ my god โอเค งั้นเราไปซ้ายขวา ไปซ้ายดีขวา โอ้ my god เสียเวลาอีก เหลืออีกยี่สิบนาทีครับ น่าจะทันเนาะ อ่ะ ยาว คือชั้นหนึ่งถ้าเจอประตู เฉพาะชั้นหนึ่งนะ ถ้าเจอประตูออกขวาได้ครับ โอเค ผมนึกว่าออกขวาไม่ได้ แสดงว่าผมเจอประตูชั้นหนึ่งแล้วผมออกซ้ายนี่ ผมโชคดีใช่ไหม อ่ะ ชั้นแปด เดินเร็วแล้วครับ ทำเวลา เออฟาด อือ หืม ไม่มีอะไรนะ หรือว่าคลิก นึกว่าเจออะไรแปลกๆครับ ก็เลยลองคลิกดู โอเค ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเราหน้ากากเนี้ย เฮ้ย อันนี้แปลก เราเข้ามาเราไม่ได้สวมหน้ากากนะครับ เราไปซ้ายดีกว่าเลย เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันแปลก ทำไมผมเพิ่งเห็นว่าเกมที่แล้วเนี่ย งงจัง โอเคครับ ตอนนี้ชั้นเจ็ดละ กลับมาชั้นเจ็ดอีกครั้ง ดูปกติดีนะ ไม่ได้เดินเร็วเนาะ โอเค อืม อึ๊บ อุ้ย โดนว้าวอ่ะ โดนว้าวไปซ้ายครับ ไปซ้าย แสดงว่าห้องเขาถูกเปลี่ยนเป็นห้องอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เฮ้ย โดนว้าวไปแล้วอ่ะ เหตุการณ์นี้ไม่ปกติครับ อยู่ดีโดนวาร์ปสองรอบ ไปซ้ายเลย โอเค เราเข้าวาร์ปมาแล้วครับ น่าจะเป็นชั้นที่เจ็ดแล้วหรือเปล่า เอ้ย หกแล้ว เย้ เอาละ ไปทางซ้ายดูดิ โอเค หกครับ หึ เหมือนเจอ ไม่เจอใช่ไหม วิ่ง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 เร็ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว ไฟติด ไฟเตาผิงติด รูป มีโดนผีหลอก โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไปทางซ้ายเลย ขวาบ มา เกมเร็วครับ เกมเร็ว แต่อย่าเร็วมาก อย่าโดนวาร์ปกลับมาที่เดิม โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นห้า กลับมาชั้นห้า โอ้ย ปึ๊บ เดินเร็วหรือเปล่า ดูเดินเร็วๆเนาะ ลองเดินไปก่อนแล้วกัน โอเค ไม่เจออะไรนะ เดินเร็วนั้นเกี่ยวไหมอะ ไม่มีจดหมายตก โอเค แล้วผมลองไปขวาดูนะ โอเคครับ ชั้นสี่ ยามหน้าประตูยิ้มปกติไหม ปกติแหละ อืม ปกติเอ้ย เชี่ย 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 ทหารยามดักหน้า เห็น เอ้ย ไม่ ทหารยามมันดักหน้า แล้วจะเดินไปทางไหน โอ้ย ชั้นเก้า ไม่เจ้า โอ้โห ขนลุกเลย ทหารยามดักหน้า ผมเจอมาสองรอบแล้วนะ แต่ผมหนีไม่ได้สักทีอ่ะ ทำไงวะ เออ ตู้ของเล่นมันแปลกไปไหมอะ ทำไมมันมีไอ้ตัวทหารยามด้วยอะ หรือปกติ โอ้ตอนนี้ผมหลอนไปหมดแล้วครับ เจอทหารยามไป อ่ะ ไปขวาแล้วกัน ผมชั้นเก้าไม่น่ามีอะไรหรอก โอ้ยตายแล้วอีกสิบห้านาที โดนหลอกไปทีนึง รู้เรื่อง โอเคครับชั้นแปด เหงื่อออกมือแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว โอเค แต่ก็ต้องลุยกันต่อนะ ชั้นแปดดูไม่มีอะไรนะ แต่อย่าประมาทครับ ถ้าว่ารอบเมื่อกี้ไม่ประมาทนะ ดันไม่ไหว โอเคนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ปึ๊บ โอเคครับ ไม่มีอะไรชั้นนี้ งั้นเราไปทางด้านขวา หืม ปกติดีนะ เฮ้ย เขาเดินเร็ว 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 คือเดินเร็วมากเมื่อกี้ ชายสวมหน้ากากอะ ผมเดินสวนเขาแค่แป๊บเดียวเองอะ แต่เขาเดินไปนู่นแล้วอะ อันนี้ไม่ปกตินะครับ ไม่ปกติเลย โอ้เดินเจอข้างหน้าด้วยเดินเร็วจัด โอ้โหขนลุกเลยเอ้ย โอเคครับมาชั้นหกมาชั้นหก เจอสองรอบหน่อย โอเคครับไม่ดูชั้นหกดูปกติดีนะ ไม่ได้มีอะไร เออ ปึ๊บโดดลงมา โอเคครับดูไม่มีอะไรนะชั้นนี้ ไปต่อ ทางขวานะครับวาร์ปมาน่าจะชั้นที่ห้า โอเคครับชั้นที่ห้าจริง อาหารยามี รูปมี หน้าต่างมี โอเคครับไม่ได้โดนหลอกเรื่องป้าย ทำไมมันเงียบอ่ะ อ๋อมาแล้วมาแล้วผมน่าจะเดินเร็วไป อืม ดู ไม่มีอะไรนะ ลงมา อืมดูไม่มีอะไรครับ งั้นผมไปทางด้านขวา น่าจะชั้นที่สี่แล้วอ่ะ ปกตินะตรงนี้ผมเช็คก่อน มีทหารยาวนะโอเคครับชั้นที่สี่ โอ้ยังขนลุกไม่หายเลยอะ แอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ยคนทำเกมนี่สุดยอด ไม่ติดคนทำแมปดีกว่า ไม่ติดยกให้ทั้งคู่เลย เออค่อยๆเดินนะ โอเค เดี๋ยวรอดูเขาเดิน ปกติดีนะ เชี่ยกรอบรูปกระพริบเมื่อกี้เมื่อกี้เลยวิ่งดิ กด control ไว้ให้วิ่งเร็วให้ไว ไปต่อเร็ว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  เมื่อกี้กรอบรูปท่านเจ้าบ้านเขากระพริบนะ ผมก็วาร์ปหนีเลย โอเค สิบเอ็ดนาทีครับตอนนี้เหลือสิบเอ็ดนาทีกับชั้นที่สาม ข้างล่างไม่มีอะไรไม่เจอ ปึ๊บโดดขึ้นมา โอเคครับชั้นสามไม่มีอะไร เชี่ยละ ห้องกระจกว่ะ โอ้โห my god อืม นั่นไง มีผีกระจกหลอกอะ อยู่ดีกลายเป็นห้องกระจกเฉยเลย เมื่อกี้ผ่านมาไม่ใช่อย่างเงี้ยครับ โอ้ยขนลุก ไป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 ต่อไปต่อ เข้าวับซ้ายนะครับ โอเคครับ ชั้นสอง ถ้าห้องกระจกเมื่อกี้โดนผีจับนะ บอกเลยว่าเจอกันชั้นเก้า แต่นี่รอดมาได้แล้วครับ ชั้นที่สอง คือ อุ้ย อุ้ย อันนี้ง่ายครับ รูปภาพกับหัวครับ โอเค ถ้ารูปภาพกับหัวแบบนี้ เราไปทางซ้ายเลย เข้าวับดิ โอเคครับ เราต้องมาอยู่ถึงฟลอร์แล้ว เออ ชั้นหนึ่ง อ่ะ ชั้นหนึ่งเจอประตูใหญ่ออกขวานะครับ จำไว้ อืม ใช่ เดี๋ยวปกติทุกอย่างเลย อึ๊บ เอ้ย เป็นหลุม อันนี้ออกซ้ายครับ เพราะว่า เมื่อกี้มีอักษรขึ้นว่า watch out นะครับ น่าจะแปลว่า อย่าไป อะไรประมาณนี้ โอเค งั้นผมไปซ้ายแน่นอน ฮีออกจากบ้านผีสิงได้แล้ว โคตรดีใจเลยเก้านาที โอ้โห เกือบตาย อึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ มารับรางวัลกันดีกว่าสำหรับวันที่ห้า หรือหก ห้าแหละ ไม่ใช่นี่ครับ ต้องขึ้นว่า เคลมรีวอร์ดนะ ชื่อ อ่า วันที่ห้าครับ ได้ ไปกาคูปองนะ โอเค รับมันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราผ่าน quest ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ก็คือวันละครั้งเนาะ แล้วก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่ปกติทั้งหมด สามสิบเอ็ด นะครับ จาก ห้าสิบ นะ เดี๋ยวรอดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันด้วยครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกัน อีเวนต์ ฮาโลวีนของ MapleStory เซิร์ฟ GMS ครับ สวัสดีครับ